นี่คือฮาร์เบอร์ทาวน์เมืองจำลองอาชีพที่แรกของฮาร์เบอร์แลนด์ วันนี้คุณคิดมาที่ฮาร์เบอร์แลนด์เซ็นทรัลนครสวรรค์
มาที่ไฮไลท์ที่แรกของที่นี่เลยค่ะ
เมืองจำลองอาชีพให้เด็กๆได้จินตนาการบทบาทสมมุติอาชีพต่างๆ ลูกๆบ้านนี้ชอบมากค่ะ อยู่ในโซนนี้ได้นานมาก ภายในห้องนะคะ ตกแต่งเสมือนจริงมากอย่างห้องนี้นะคะ ห้อง barber ค่ะ น้องคุณอยู่ห้องนี้กับคุณพ่อนานมาก ส่วนลูกสาวบ้านนี้นะคะ ก็จะไปห้องทำเล็บและห้องแต่งหน้าจ้า โซนนี้นะคะ ตกแต่งด้วยสีพาสเทลละมุนตาสะอาดสดใสน่ารักมากๆค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดนะคะโซนนี้นะคะจำกัดความสูงอยู่ที่ 120 นะคะ ยังไงลองถามพี่ๆเขาดูอีกทีนะคะออกจากโซนนี้แล้วนะคะเลี้ยวซ้ายมาค่ะจะมีห้อง
เดิน
art room ค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องศิลปะนะคะ ระหว่างรอลูกๆระบายสีนะคะคุณพ่อกับคุณแม่ก็ขอตัวไปห้อง relax แป๊บนึงนะคะ ขอนวดแป๊บนึงเพื่อจะไปลุยกันต่อข้างนอกและนี่คือเกม Roller Jump นะคะ ซึ่งจะมีตัวเรานะคะไปปรากฏอยู่บนจอทีวีนะคะ จะบอกว่าลูกบ้านนี้เล่นหลายรอบมาก
ตอนนี้สนุกมากๆเลยครับ ปล่อยพลังให้หมดไปเลยครับ เหลือให้ศูนย์เลยครับ
และนี่คือ roller slide กับไฟ LED ที่แรกของฮาร์เบอร์แลนด์
เรื่องนั้นสไลด์ก็ชอบนะครับ
อย่าว่าแต่ลูกชอบเลยค่ะ แม่ก็ชอบเหมือนกันครับเล่นกับลูกเพลินๆไปเลยจ้า นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องเล่นอีกเพียบเลยนะคะ ให้เด็กๆได้ปล่อยพลังกัน เล่นได้ตั้งแต่เด็กเล็กยันเด็กโตไปเลยจ้า มี